มาอีกแล้ว คุณผู้ชมตอนนี้ เราก็จะเข้าถนนพุทธมณฑลสาย 5แล้วจ้า ไปดูกันเลย ช่วงสั้นๆนะ ไปดูกันเลยจ้าจ้าจ้า ตอนนี้รถติดมากนะครับ ในกรุงเทพรถติดมากถนน งามวงวานเนี่ยก็แออัดยัดเยียดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เวลา 5:37 นาทีแล้วมาลมไหนก็ไม่รู้ เอาละครับมาดูรถติดกันนะครับคุณผู้ชมมันติดทุกวันนะ ตรงนี้นะ ด้านบนเป็นสะพานข้ามแยกนะครับ แยกอะไรอ่ะ เราจะบอกกันว่าสะพานข้ามถนนพุทธมณฑลสาย 5ก็คงจะไม่ผิดอะไรนะครับ ต้องให้ adventure สายลุยอย่างเช่น Mazda เป็นคนพาไป แล้วก็นิสสัน เป็นคนออกแบบการขับขี่นี่เป็นไงล่ะ ตอนนี้ก็จะมีรถมาตามหลัง รถตอนนี้ก็จะแพงไปนิดหนึ่งราคาสูงน้ำมันอัตราการเพิ่ม สูงมากตอนนี้เราก็มาถึงนี่แล้วนะครับ ป้ายเห็นป้ายบอกทางไหมครับ ตรงนั้นเขียนว่าอ้อมน้อย9 กิโลเมตร สมุทรสาคร36นะพื้นที่ของเราเนี่ยไปได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร36นครปฐม36 37เท่ากันนะครับ เข้ากรุงเทพก็ราวๆวันนี้ถ้าเกิดว่ากลางกรุงนะ 30-40 กิโล ได้หมดครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่มีชื่อว่าร้านร่มไม้ริมนาทำกำไรมาแล้วมหาศาลล้านแปด ร่มไม้ริมนา ร่มไม้ริมนา จะบอกข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับพรุ่งนี้น้ำมันขึ้น30 สตางค์ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ บ้านเราน้ำมันที่ขึ้นก็ ของคู่กันแล้วก็ น้ำมันขึ้นครับผม30 สตางค์ครับผม ทำฝังใจไม่มีวันลืมเลย รถก็ติดนะครับทุกเส้นสายที่เราเดินทางมาเลยทีเดียว ติดมาก นี่ก็ถนนก็ยังซ่อมอยู่เทิร์น เขาเรียกว่า ปรับปรุงเนาะ เอาละมีเวลาดูครัวแม่แช่มนะครับ ด้านข้างเรานี้เป็นครัวแม่แช่มที่ผ่านมาคือร่มไม้ริมนา ครัวแม่แช่มนะครับ เขายูเทิร์นแล้วคุณผู้ชม อ้าวเราก็จะกลับบ้านนะครับ ช้าหน่อย รถติดครับผม ถ้าตรงนี้แก้ปัญหาก็น่าจะหายไปได้นะครับตอนนี้ถนนก็มืดแล้ว เราก็ยังไม่ถึงบ้าน จริงๆข้างนอกมืดแล้วนะครับแต่ว่าชดเชยแสงเราจะใช้เวลาในการยูเทิร์นหรือกลับรถเนี่ยนะแค่แยกเดียวนี่ แค่ ครั้งเดียว ใช้เวลาทั้งสิ้นกี่นาทีนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะคุณผู้ชม ได้แล้ว กลับรถได้แล้ว เราก็จะไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลย ผ่านข้ามแยก ระหว่างถนนพุทธมณฑลสาย 5 กับถนนบรมราชชนนี ช่วงปิ่นเกล้านครชัยศรีนะจ๊ะ นะจ๊ะทุกคน ด้านหน้าก็มืดแล้วนะครับ แต่ว่าในกล้องนี่สว่างเลย จุดเห็นว่าทุกคนเปิดไฟกันหมดแล้วนะ แต่ว่าในกล้องก็จะใช้ มืดแล้ว มืดแล้ว กลับถึงบ้านก็มืดทุกที ทุกที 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 โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าถามว่าที่นี่มีที่ให้นั่งกินชิลๆ ไหม แยกนี้ก็ 3-4 ร้านเลย
Through the
ถนนเส้นนี้ก็จะมี มช. ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วตรงไปก็วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ ตรงแยกนั้นก็จะเป็นบ้านเมืองครับ แล้วก็ทหารเรือนะครับ บ้านก็เล่นเอา เดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะครับ เลย นี่ อ้าว ยูเทิร์นแล้วครับตอนนี้ เข้ายูเทิร์นหรือกลับรถนั่นเอง ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าชนท้ายกันบ่อยมาก อุบัติเหตุเกิดตรงนี้บ่อยมากเลยครับ ตอนนี้ก็มืดจริงจังแล้วครับ เราออกซ้ายสุดนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารอีกแล้วครับ ชื่อว่า ม่านไพสายน้ำ เราก็จะกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจ้านาย เจอกันคลิปหน้า จะพาไปไหนไปกันเลยนะครับ